เอาละครับก็ สวัสดีกันด้วยล่ะ วันนี้ก็ มาเล่นเกม Tekken 7 อีกแล้ว กดไปแล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นโหมดออฟไลน์แล้วก็มาเล่นโหมดเก็บสมบัติ เก็บสมบัตินี่ผมก็จะเล่นประมาณสัก5ตานะฮะ แล้วผมเล่นด้วยอะไรล่ะ เล่นด้วยแป้นไง มันไม่ได้เล่นด้วยจอยไงเข้าใจปะ นั้นเราก็เข้าเลยดีกว่าโหมดล่าสมบัติไป แล้วเราจะเล่นตัวอะไรล่ะ เวลคัมไปวันนี้เราจะเล่นตัวอะไรล่ะ เล่นตัวนี่สินะ ตัวนี้ AKUMA นะครับ เลือกชุดกันได้เลย เดี๋ยว เอาชุดนี้ไปแล้วกันเพราะว่ามันเท่แล้วผมก็ชอบนะครับกดกันไป AKUMA ใน Street Fighter ไม่รู้มันจะเก่งขนาดไหนก็ต้องมาเล่นดู แล้วในการเล่นของผมก็คือมันไม่ใช่คอมโบ มันคือการเล่นมั่วซั่วเข้าใจปะ ถ้าผมเล่นไม่เก่งก็ต้องขออภัย ในคลิปนี้ด้วยนะครับ ฉันจะจัดการแก เอาเฮ้ยตัวเดียวกันด้วย
Round one. Fight.
ชูริเคนอุ้ย เฮ้ยหลบเก่ง หลบเก่งเหรออุ้ย เฮ้ยทำไมกูต้องกระโดดต่อยวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะโหเล่นไม่เป็นไว้ตัวนี้ ไปหนึ่งยกกันไป โอ้สเลด มาดิ จูริเคน จูริเคน ถ้าโอ้โหโอ้โห ได้กล่องอะไร อุ้ยสองกล่องว่ะโชคดีอุ้ยกล่องแดงกล่องหนึ่งของดีอยู่ เฮ้ยแล้วได้อะไรโอ้โหไม้ตีกอล์ฟเบน หนึ่งตาผ่านไปนะครับ แล้วไงล่ะ ตัวอะไร อ๋อ ไม่หวั่นครับ ไม่หวั่น ไม่หวั่น เฮ้ยมันต้องกระโดดต่อยด้วย ตายเอ้า เฮ้ย กระโดดต่อยแม่งเสียเปรียบมาก อันนี้ไม่ใช่คอมโบนะฮะอันนี้ไม่ใช่คอมโบนะฮะอันนี้คือการเล่นมั่วซั่วของผมเองนะครับ
Round two. Fight.
ชิเดะ ไป สมาธิ เอ้ย โอ้ยสมาธิน้องชายต่อยไป ชนะแบบรวดเร็วมากๆกล่องอะไรกล่อง แดงได้อยู่ เติบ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 ได้ละโอ้โหมาอีกแล้ว next ตัวซูโม่แซมเมอร์ดัง โอ้ย ตัวนี้ผมไม่มีนะ เฮ้ยโอ้โห คอมโบเป็นเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ปักอุ้ยเจ็บเจ็บ เฮ้ยแม่งชอบลอยหลังอะตัวเนี้ย เฮ้ยชอบลอยล่างไม่ลอยหลัง ลอยล่างลอยล่างไป ลอยล่างนัก เฮ้ย เฮ้ย เออมาดิ เฮ้ย เฮ้ย มาดิโอ้โหเก่งเก่งแทบแบบตูดตูดตูดเป็นตะคริวเฮ้ยได้กล่องอะไร กล่องอะไร กล่องแดงว่ะกล่องแดงมาเรื่อยๆเลยว่ะ เฮ้ย ตาที่สาม ตาที่สามนะจำได้อยู่ โอ้ยเจอ
Round one. Fight.
เอ้ย เจอผู้มีพระคุณว่ะ เฮ้ย เฮ้ย โชริเคน โชริเคน โชริเคน
Round two.
ตัวนี้เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะไม่ได้ฝึก อ๊บ กระโดดกระโดดแม่งเสียเปรียบทุก เนี่ยมันกระโดด เฮ้ย แม่งเอ้ย เฮ้ย โอ้โหเกือบ ไปดิ กระโดด Rider Kick ปับ ได้กล่องอะไรวะ กล่อง โอ้ย กล่องทอง ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ได้ตัง600,000ตาที่4
กล่อง
Come over here. Let me talk to you.
damage เพิ่มขึ้น
Round one.
คูณ2มาว่ะ
Fight.
เฮ้ย โอ้ย โอ้โห เนี่ย เฮ้ย ชอรี่ ตายซะ โอ้เมสซุส
Round two.
เมสซี่
Fight.
อ๊บ อ๊บ เอ้ย เป็นไงล่ะน้องๆ กูจะจัดการแม่งทุกคน กล่องทอง ได้แล้ว ได้แล้ววะ โอ้โห ได้ชุดผู้หญิง ตาที่5ไป เฮ้ย เจอน็อกทิส ไม่กลัว ไม่กลัว เอ้ย ไม่กลัว ไม่กลัว เฮ้ย ชี้หายอุ้ย ชี้ มาดิ มาดิ เฮ้ย โอ้ย ชี้หาย ขอทำตาได้ปะ ตบ เรียบร้อย ความตายแห่งพันครั้งไป ไม่สุด เออ แม่งเงยไม่น่ากระโดดเลย มันกระโดดอีกอะ ไปดิเอ้ยเออ มาดิ มาดิสองหมัดโอ้ย เจ็บว่ะ เจ็บว่ะ อ้อ อ้อ เฮ้ย เอ้ย เออ เป็นไง โคตรโหด โคตรโหด ไม่ซื่อ ไปกล่องสีอะไร สีรุ้ง เดาถูกเป็นไง กล่องสีรุ้ง เฮ้ย ของอะไรวะ ของอะไรวะ โอ้ย ผมทองอาคุมะ โอเคครับ เป็นไง ผมก็เล่นไม่ ได้อ่อนแรงขนาดนั้นนะ ผมก็เล่นเก่งเหมือนกันนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วย โอเค โอเคนะ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย